สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอ SuchiRa หกสามสี่ Tarot นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่พลังงานกันดีกว่านะว่าพลังงานคุณพลังงานเขาเป็นยังไงนะคะแล้วก็ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะเป็นยังไงได้บ้างเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเปิดสถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้ก่อนนะคะช่วงนี้แม่หมอกระต่ายยังไม่ได้รับเปิดดูดวงส่วนตัวนะคะเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะคะ ก็มีปัญหาเรื้อรังมาค่อนข้างเนิ่นนานแล้วแหละเป็นมา สองสาม เดือนแล้วนะคะก็เลยต้องดูแลตัวเองก่อนนะแล้วก็ที่เป็นหนักล่าสุดก็คือ สองสาม วันที่แล้วนี่เองนะคะก็เลยงั้นช่วงนี้แม่หมอกระต่ายก็จะยาวๆไปเลยแล้วกันนะคะจะยังไม่รับดูดวงส่วนตัวนะคะเมื่อไหร่ที่ดีขึ้นแล้วสถานการณ์มันคลี่คลายได้แล้วนะคะช่วงนั้นแหละเดี๋ยวแม่หมอกระต่ายจะมาอัปเดตหน้าโซเชียลของแม่หมอกระต่ายนะคะอ่ะเริ่มกันเลยขอดูซิว่าสถานการณ์ในความสัมพันธ์เป็นยังไงได้บ้าง สถานการณ์ในความสัมพันธ์เป็นยังไงได้บ้าง สถานการณ์ในความสัมพันธ์ Blowing Kiss นะคะ แอบแอบซ่อนๆ unconditional love นะคะเป็นรักที่มันไร้เงื่อนไขอ่ะ บางคนไม่ใช่แค่ไร้เงื่อนไขนะไร้สถานะด้วยนะ <laughs> เป็นรักที่ไร้สถานะนะคะ ส่องมองจ้องกันอยู่ผ่านเลนผ่าน ผ่านสายตา มีสายตาหลายคู่จับจ้องมองมาที่คุณกับเขานะคะหรือมีคนกำลังตามสืบตามส่องนะคะหรือว่าตัวเขา ก็ได้นะที่ตามสืบส่องคุณอยู่หรือตัวคุณไปสืบส่องเขาไหมนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่มันไร้เงื่อนไขอะค่ะมันไม่มีสถานะไม่มีเงื่อนไขไม่มีการเปิดเผย เป็นความรักที่รู้กันอยู่สองคนเนาะเป็นความรักที่ ก็รู้อะไม่ต้องพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ให้ความชัดเจนว่ามันคืออะไรไม่ได้มาตกลงว่าเราเป็นอะไรกันเราจะต้องทำอะไรกฎหนึ่งมีกฎหนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ย ก็จับตามองกันดูดูกันและกันอยู่นะคะหรือว่าอาจจะแยกกันไปหรือเปล่านะหรือว่าต่างคนต่างใช้ชีวิตนะคะแต่ว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันเหมือนกับเราผูกมัดผูกติดมีความเชื่อมโยงกันอะไรบางอย่างนะคะ แต่ก็ ไม่ได้เลือกกันและกันสักทีมันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นเหมือน situationship นะเออเกิดขึ้นแล้วก็จบไปไม่มีสถานะอะไรให้ต้องเรียกร้องนะคะไม่มีอะไรที่เป็นข้ออ้าง ไม่มีอะไรที่จะต้องแบบว่า เป็นแฟนทำไมไม่ทำแบบนี้อะไรเงี้ยไม่ใช่คือไม่ได้เป็นแฟนไม่ได้เป็นอะไรอย่างนั้นหรือเปล่านะคะเป็นสถานะแบบใดก็ไม่รู้นะคะใช่ของคุณไหมนะคะถ้าใช่ก็ดูต่อถ้าไม่ใช่ก็อาจจะไม่ใช่นะคะง่ายๆจบ <laughs> ใช่ก็คือใช่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะแต่ถ้าอยากดูต่อก็อันนี้แล้วแต่คุณเลยนะคะ คุณเป็นผู้เลือกแม่หมอกระต่ายมีหน้าที่อ่านตามหน้าไพ่แล้วก็เอามาลง ส่วนมันจะตรงกับใครนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะตรงกับทุกคนอะ ไม่มีความเป็นไปได้เลย แต่อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะอ่ะเริ่มกันเลย พลังงานคุณเป็นยังไง พลังงานเขาเป็นยังไง พลังงานคุณนะคะ เป็นไพ่ The Sun นะ เป็นพลังงานของความสดใส พลังงานของความเป็นเด็กนะคะ เอ่อ กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตนะ ในช่วงนี้ตัวคุณดูสดใสนะคะ ดูมีพลังงานของความเป็นเด็ก หรือว่ามีพลังงานของเด็กๆเข้าหานะ อืม คุณอาจจะอยู่กับกลุ่มเพื่อนที่เป็นเด็กๆนะคะ ที่ทำงานมีแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ย เออ หรือว่าช่วงนี้คุณอาจจะต้องไปดูแลเด็กๆ เป็นครูอนุบาลอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะคะ เออ นี่พลังงานของไพ่ The Sun มันอยู่ใน vibration ของความเป็นเด็กความสดใสนะคะ อืม ส่วนตัวเขาเนี่ยเป็นพลังงานของการ rebirth นะคะ จบแล้วเกิดใหม่ transform ตัวเองอยู่ เหมือนดักแด้ที่กำลังจะแปลงร่างเป็นผีเสื้อ ตัวเขาเป็นแบบนั้นอยู่นะคะ อืม พลังงานต่างคนต่างไป แต่เป็นพลังงานที่ดีทั้งคู่นั่นแหละ พลังงานของเขาก็ดีนะ ถือว่าดีนะคะ เป็นพลังงานถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้เขาเคยเป็นอะไรที่แบบไม่ค่อยดี ไม่ค่อยชัดเจนนะคะ เป็นคนที่ เอ่อ ไม่อีหลังขังขอบอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกอย่างนั้นไหม <laughs> เออ ถ้าเรียกผิดก็ขออภัยนะคะ ก็พยายามจะใช้ภาษาไทยให้ได้ดีที่สุดนะ <laughs> ภาษาไหนก็ใช้ได้ไม่ดีสักเท่าไหร่เลย ไม่เข้าใจเหมือนกัน เขาก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ ตัวคุณนะคะ มีบางเรื่องบางอย่างที่ ที่ไม่แน่ใจว่าจะทิ้งไว้หรือว่าจะเก็บไว้ดี อาจจะเป็นเรื่องของเขานะคะ เรื่องของความสัมพันธ์นี้ที่คุณอาจจะต้องถึงเวลาที่จะต้องตัดสินใจที่จะจากไปหรือว่าปิดฉากมันได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ เป็นเพราะมันขึ้นปีใหม่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็อาจจะแบบมีความแบบคิดใหม่ทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ยังตกลงกับตัวเองไม่ได้หรือเปล่าคุณในช่วงนี้นะคะ หรือว่ามีการ หรือมีบางช่วงบางตอนที่ให้ได้คิดถึงเรื่องคนคนนี้อยู่ มันยังไม่จบไปซะทีเดียวอ่ะ มันยังมีมวล มีอะไรเก่าๆที่ยังวนกลับมา ในฝั่งของเขาเนี่ย มีการเปลี่ยนตัวเองใหม่นะคะ ตอนนี้เขาค่อนข้างโฟกัสที่การทำงาน การทำงานในตัวตนของเขาหรือว่าการทำงานจริงๆก็ได้นะ เช่น เอ่อ ไปศึกษาดูงานนะคะ ไปจริงจังกับโปรเจกต์ มีโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่เขาต้องสานต่อให้มันเสร็จ มีหน้าที่อะไรบางอย่างที่เขาต้องทำให้มันเสร็จสมบูรณ์อะ ตอนนี้เขาอยู่ในช่วงนั้นอยู่นะคะ เป็นช่วงของการ transform เพื่อที่จะจบอะไรบางอย่าง งานอะไรบางอย่างที่มันจะต้องจบ หรือเขารู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มัน unfinished business อะ มันยังไม่จบอะ ซึ่งเขาต้องมาสานต่อนะคะ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับคุณก็ได้นะ เพราะวันนี้เรามาถามถึงความสัมพันธ์ที่มีกับคุณนะคะ แล้วก็ดูพลังงานที่มันเชื่อมโยงกัน ดูแล้วเนี่ยเหมือนเขาอยากจะทำงานในความสัมพันธ์นี้กับคุณต่อนะ เออ แต่ว่าก็อาจจะยังไม่กล้าทำอะไรมาก ยังไม่กล้าให้สถานะ ไม่กล้าขอสถานะก็ได้นะคะ แต่ก็มองอยู่บอกเลยว่าเขาส่องคุณอยู่มองอยู่นะคะ หรือถ้าเขามองคุณ คุณก็มองเขาแหละ ต่างคนต่างก็มองกันอยู่ แต่ว่ายังไม่ให้สถานะกัน ยังไม่มีความชัดเจนให้แก่กันและกัน ตัวคุณเองบางครั้งก็ทำไมไม่มานั่งคุยกันให้มันแบบเป็นเรื่องเป็นราวไปเลยอะไรเงี้ย คุณรู้สึกว่ามันต้องเริ่มคุยกันนะ ถ้าเราไม่ทำอะไรไม่ take action อะไร ถ้าเราไม่ตัดสินใจ เขาไม่ตัดสินใจความสัมพันธ์นี้มันก็จะไปอย่างนี้เรื่อยๆ คุณก็เลยรู้สึกว่ามันต้อง take action แหละ ไม่รู้ว่าคุณจะ take action อะไรนะคะ แต่ว่าดูพลังงานของคุณเนี่ยเหมือนกับอยากจะ take action อะไรบางอย่าง หรือว่าอยากจะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่าง หรือต้อง take action กับตัวเองแล้วในบางเรื่องบางอย่างประมาณนั้นน่ะ อาจจะเป็นเรื่องของตัวเองก็ได้นะคะ เรื่องส่วนตัวของคุณ เช่นการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตในการกิน การนอน การเที่ยว การออกกำลังกายอะไรเงี้ย คุณอาจจะหันมาในเรื่องของ physical มากกว่านะคะ กลับมาปรับปรุงดูแลพฤติกรรมการกิน การนอนของตัวเอง อ่า ปรับเปลี่ยนบุคลิกรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ก็ได้นะ มีการ take action นะคะ สำหรับปีใหม่ของคุณน่ะ มีการเริ่มต้นบางอย่างได้ดี เพราะก่อนหน้านี้มันเหมือนพลังงานคุณยึกยือว่าเออจะวางไว้หรือจะไปต่ออะไรเงี้ย ท้ายที่สุดคุณก็จะตัดสินใจได้ว่าคุณจะทำยังไงกับตัวเอง ในขณะที่ตัวเขานะคะ ยิ่งเหมือนกับว่าอะไรที่มันยังไม่จบต้องกลับมาทำต่อเนี่ย เขายิ่งเครียดนะ เพราะเขากลัวว่าเขาจะมีเวลาไม่พอนะคะ กับการที่จะกลับมาหาคุณ หรือว่ากลัวว่ามันจะสายไปอะไรเงี้ย เขามีความวิตกกังวลใจในในเรื่องเหล่านี้นะ กลัวว่าจะมาไม่ทัน กลัวว่าคุณจะไม่ได้ชอบเขาแล้วนะคะ อืม หรือว่าตัวคุณจะไปมีคนใหม่ไหมอะไรอย่างเงี้ย ตัวเขาก็ยังลังเลอยู่นะ กลัวอยู่เหมือนกันนะคะ ตัวคุณไพ่พลังงาน The High Priestess เกิดขึ้นนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ connect กับ โลกทางจิตวิญญาณของตัวเองได้ บางทีก็คุยกับตัวเอง อยู่ดีๆก็รู้สึกว่ามีคนมาคุยกับคุณอย่างนี้ก็ได้ หรือคุณรู้สึกว่าเขามาคุยกับคุณผ่าน ผ่านเสียงกระซิบ ผ่านความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งฝันนะ ช่วงนี้คุณเซนส์ลางสังหรณ์ค่อนข้างดีนะคะ เชื่อตัวเองได้ฝันแม่นนะ ถ้าจะให้แม่นกว่านี้น่ะ ลองสวดมนต์ก่อนนอนดูนะคะ มันจะมีบทสวดก่อนนอนที่จะมีบทพาหุง บท ชินบัญชรอะไรเงี้ย เออ แล้วก็มีการกรวดน้ำ มีการ เอ่อ สวดอะไรนะ บทสวดแผ่เมตตาลองดูนะคะ จะทำให้คุณมีสมาธิมากขึ้นก่อนนอนนะ มันจะสงบ แล้วมันจะทำให้คุณได้เห็นอะไรที่คุณแบบคาดไม่ถึงอะ หรือเป็นสิ่งที่พยายามจะสื่อสารกับคุณแล้วเขาสื่อสารไม่ได้ นั่นแหละลองสวดมนต์ดูก่อนนอนนะคะ จะได้สงบนิ่งอยู่กับตัวเองนะ เป็นไพ่ The High Priestess นะคะ เพราะว่าพลังงานอ่ะ มันมีพลังงานการส่งผ่านจากเขาเข้ามา เหมือนอยากจะเข้ามา หาคุณ อยากเข้ามาใกล้ อยากเข้ามาอยู่ในชีวิต อยากเข้ามาเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย เพราะเขาก็จับจ้องด้วยความที่พลังงานของเขาคือยังจับจ้องคุณอยู่ แน่นอนว่าการวนกลับมาของเขามันต้องมีอยู่แล้วแหละ พลังงานของการที่เขาอยากจะวนกลับเข้ามา ถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะพูดคุยแบบตัวต่อตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็มีความเป็นไปได้นะ คุณอาจจะได้คำตอบอะไรบางอย่างจากการฝันนะคะ หรือเดจาวูอะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะฉะนั้นลองให้ตัวเองมีสติดีๆ สงบนะคะ นิ่งๆ นั่นแหละ คุณจะคุยกับตัวเองได้ชัดเจนมากขึ้น หรือว่า higher self ที่สามารถ connect กับโลกของจิตวิญญาณ หรือ เอ่อ เขาเรียกไฟล์ดีเนาะ อืม นั่นแหละนะคะ six six sense six of pentacle อ่ะ ตัวคุณเป็นยังไงได้อีก พลังงานของคุณค่ะ พลังงานของคุณเนี่ย มันมีพลังงานของความแอบซ่อนเร้น หรือคุณรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันมีอาการซ่อนเร้นอะไรบางอย่าง หรือว่าตัวเองนี่แหละ ทริกกี้ พลังงานของตัวเอง มันมีความยึกยึกยือยือเนาะ จำได้เนาะ พลังงานที่เปิดขึ้นมาตอนแรกเนี่ย ตัวคุณเหมือนจะยึกยือว่า เออ เอา ไม่เอา ไปไม่ไปนะคะ มันมีพลังงานแบบนั้น แล้วก็มันจะเป็นอยู่สักพักหนึ่งอะ กับพลังงานเนี้ยที่คุณจะแบบตัดสินใจไม่ได้ ตัดสินใจได้แล้ว take action แล้ว แต่ก็ยังเหมือนกับไปไม่สุดอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีลักษณะของการที่คุณจะรู้สึกว่า เอ๊ะ คุณทำถูกหรือเปล่า คุณเริ่ม คุณเริ่ม ทริกกี้ ตัวเองอะ ว่า เอ๊ะ แต่มันไม่ใช่แบบนี้นี่นา อะไรอย่างเงี้ย ทำไปแล้วก็ลืมอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีลักษณะแบบนั้นนะคะ มันเป็นเพียงวูบหนึ่งหรอก เพราะฉะนั้นตั้งสติดีๆ ในขณะที่ตัวเขาเนี่ย ความตั้งใจชัดเจนมากว่าอยากกลับเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็อยากจะให้มันเป็นสิบถ้วยแบบเนี้ย คือความสุขมันอยู่ที่การที่ได้อยู่ด้วยกัน ความสุขสำหรับเขาแล้วคือการที่ได้อยู่ร่วมกันกับคุณนะคะ มันไม่มีอย่างอื่นมากไปกว่านี้ นอกจากการอยู่ร่วมกัน พลังงานคุณเป็นยังไงได้อีกในอนาคตค่ะ ขอดูพลังงานอนาคตไปเลยแล้วกันเนาะ วันนี้คลิปไม่ยาวมาก เพราะว่าแม่หมอกระต่ายรู้สึกเริ่มเวียนหัวแล้ว <laughs> พูดเยอะแล้วมันเวียนหัวเหมือนกันนะ อืม พลังงานของคุณนะคะ ในอนาคตข้างหน้า คุณจะ คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณปรารถนานะ เมื่อไหร่ที่คุณตั้งจิตนะคะ สงบได้ นิ่งได้ ตัวคุณจะได้ในสิ่งที่ปรารถนา สิ่งที่เคยอธิษฐานตั้งจิตเอาไว้นะคะ มันจะเป็นไปอย่างที่คุณปรารถนาเลย หรือเป็นสิ่งที่คุณแบบตัดสินใจไม่ได้สักทีอ่ะ คุณจะต้องตัดสินใจแล้ว เพราะไม่งั้นมันจะไม่เกิดขึ้นจริงนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่บอก ในขณะที่ตัวเขาเนี่ย รอแล้วรอเล่าเนาะ คุณก็ไม่เปิดโอกาส คุณก็ไม่ทักมา หรือเขาเองก็ไม่ ไม่กล้าทักไปเนี่ย เอาจริงๆเขาก็กลัวนะ กลัว กลัวความเสียใจนะ กลัวว่าคุณจะปฏิเสธเหมือนกัน เหมือนต่างคนต่างก็ดูเชิงกันอยู่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ อืม ตัวคุณก็จะ remain พลังงานของความนิ่งไปก่อนนะคะ ตัวคนหนึ่งเนี่ยเป็น King of Pentacles คนหนึ่งเป็น Queen of Swords ตัวคุณจะอยู่ในจุดที่นิ่งเงียบสงบมาก แล้วก็เหมือน ภาษาอังกฤษเขาเรียก calm and collect เนาะ นิ่งๆ แต่แบบเหมือนจับวางอะ เออ นิ่งๆ แต่ว่าแม่นอะไรอย่างเงี้ย เออ แม่นเหมือนจับวาง ในขณะที่ตัวเขาเนี่ยจะคิดนะคะ จะวางแผน เป็นคนที่ชอบคิดมากๆเลย เขาอาจจะเป็นชาวธาตุลมได้นะคะ ในฝั่งของเขานะ ตัวคุณก็เป็นได้เช่นกันนะ เป็นธาตุลมได้ ธาตุดินได้นะคะ หรือเป็นธาตุไฟ ได้ทุกธาตุนั่นแหละ เพราะว่ามันขึ้นมาทุกใบ แต่ว่าพลังงานที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอ่ะ มันจะชัดๆเลยก็คือ พลังงานของ King of Pentacles เจอกับพลังงาน Queen of Swords Queen of Swords เขาก็จะจึ๊กจึ๊กจักจักจะแบบว่าพูดเยอะคิดเยอะนะคะ มีแบบความแบบรวดเร็วในการที่จะเข้ามาหรือพูดหรือวางแผนอะไรทั้งที่คุณก็ยังไม่เอออยังไม่ได้เปิดใจไม่ได้ยังไม่ได้อะไรอ่ะ เออ แต่ดูเหมือนคุณจะนิ่งกับสิ่งที่เขาเข้ามา หรือเขาอาจจะสื่อสารเข้ามาหาคุณก็ได้นะคะ เป็นการสื่อสารที่คุณแบบมาอีกแล้ว เอาอะไรอีกล่ะ ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย เออ เหมือนคุณรู้อ่ะ รู้แก้วรู้ทาง คุณ คุณนิ่ง คุณคูล คุณคามมากนะคะ อ่ะ อ่ะ มาดูพลังงานร่วมกันดีกว่านะคะ พลังงานในอนาคตร่วมกันที่จะเกิดขึ้นนะคะ พลังงานร่วมกันในอนาคต mutual energy นะคะ ที่จะมีร่วมกันในอนาคตระหว่างคุณกับเขานี่คืออะไรคะ มันจะเป็นความสมัครสมานสามัคคีหรืออะไรนะคะ มันเป็นอาการหวง หวงตัวเอง หวงพื้นที่ หวงเวลานะคะ ขี้หึง ขี้หวง แล้วมันจะมีพลังงานแบบนั้นเกิดขึ้น นั่นหมายความว่าพลังงานของคุณและเขาเนี่ยจะเข้ามาใกล้กันมากขึ้น มันเลยยิ่งใกล้ยิ่งหวงยิ่งหึงนะคะ เออ หรืออีกคนนึงยิ่งเข้ามาใกล้อีกคนนึงก็ยิ่งอยากจะปลีกตัวห่างออกไป อยากจะอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวอะไรประมาณเนี้ย อืม แต่เดี๋ยวก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไพ่ขึ้นมาคือในฝั่งของคุณอะไม่ต้องทำอะไรมากเลย เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณอะจะต้องได้รับผลแล้ว คุณเหมือนกับคุณรอมาเนิ่นนานแล้วอะ มันจะต้องเป็นช่วงที่คุณได้ผลลัพธ์ หรือได้รู้คำตอบ เพราะในฝั่งของเขาต่างหากที่จะต้องเป็นคนหมุนกงล้อนี้ไป ไพ่ขึ้น The Wheel of Fortune ในฝั่งของเขา หมายความว่าการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นในฝั่งของเขา แล้วมันจะมีผลกับคุณ ซึ่งผลลัพธ์นั้นมันอาจจะเป็นผลตอบแทนที่คุณควรจะได้รับนะคะ เพราะว่าเหมือนกับทั้งคู่ก็ไม่ได้ปล่อยกันไปหรอกนะ เป็นไพ่ Four of Pentacles ก็ยังหวง ยังรัก ยังหึง ยังปรารถนากันอยู่นะคะ อืม อ่ะ ก็รักกันนั่นแหละนะ ไพ่ขึ้นมาก็จบด้วยที่ Queen of Cups นะคะ รักและปรารถนากันอยู่ค่ะในความสัมพันธ์นี้นะ ไพ่พลังงานร่วมกันต่อให้คุณจะปฏิเสธปากแข็ง แต่ใจลึกๆแล้วนะคะ ตัวคุณก็ยังมีความรู้สึกที่ปรารถนากับคนคนนี้อยู่ ตัวเขาเองก็ยังปรารถนาคุณเช่นกัน อ่ะ คราวนี้เรามาดูความรู้สึกสัก สี่ห้า ใบนะ แม่หมอกระต่ายก็อุตส่าห์เอาออกมาแล้วก็เลยต้องใช้นะคะ ว่าจะปิดคลิปไปตั้งแต่เมื่อสิบนาที <laughs> ไม่ไหวจริงๆแล้วเริ่มพูดเริ่มพูดลิ้นพันกันแหละอ่ะขอดูหน่อยซิว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ ที่เขาอยากจะบอกเป็นยังไงได้บ้าง value นะคะ we have too many different เขารู้สึกว่าตัวเราเนี่ย ตัวคุณกับตัวเขานะคะ มีความแตกต่างกันในทุกหลายๆด้านน่ะ ทุกมิติเลยอะ damage มันเลยทำให้เกิดการ crash นะ การพุ่งชนนะคะ พอความแตกต่างมันมันต่างกันมากๆ มันก็ชนกันเอง เหมือนไปกันคนละทางแล้วมันก็เกิดรอยร้าว เกิด damage นะคะ secret เขามีความลับอะไรบางอย่างนะ ที่เขาไม่ได้บอกคุณ แต่เขาพร้อมที่อยากจะบอกแล้วแหละ อยากจะเล่าให้คุณฟังนะคะ มีบางเรื่องบางอย่างหรือว่าเขายังเก็บความลับ เอ่อ เขายังเก็บความรู้สึก ความสัมพันธ์นี้นะคะ ไว้เป็นความลับกับตัวเขาเอง daydreaming ทุกวันนี้ได้แต่คิดกลางวันฝันกลางวันถึงคุณอยู่นะคะ ยังไม่ลงมือทำนั่นเองนะ <laughs> ก็รอดูนะว่าเออมันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตข้างหน้านะคะ แต่ว่าดูแล้ว mutual energy เนี่ยมีความที่จะขยับเข้ามา แล้วก็ในฝั่งของเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่อาจจะส่งผลดีต่อคุณนะคะ เพราะไพ่ปิดจบด้วย Queen of Cup คือเป็นไพ่พลังงานความรักความเห็นใจนะคะ การช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ก็น่าจะเป็นพลังงานดีๆ ที่จะมันจะทำให้ความโกรธเกลียด ความก้าวร้าวมันมันแผ่วลงนะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย